รายการนี้นะครับเราจะบอกเปอร์เซ็นต์วิธีซื้อ
ค่ะ
นะว่าแต่ละลัคนามีกี่เปอร์เซ็นต์มีโอกาสถูกกี่เปอร์เซ็นต์ในวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับ
ค่ะ
ตรงกับวันพฤหัสกำลังวันคือ 19 นะ
ค่ะ
รู้จักผมพูดคุยกับผมติดตามได้ที่ www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
พบกับเราเช่นเคยนะครับ กับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงในช่วงวิเคราะห์ดวงดาวครับ
รู้ลึกรู้จริงแม่นยำค่ะ
กับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับประจำวันที่
ค่ะ
1 กรกฎาคม 2564 นะครับเรียกว่าเป็นรายการสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงโชค
ค่ะ
อืม
นะรายการสำหรับคนที่เสี่ยงโชคโดยเฉพาะเลยเพราะว่า
อาไม่ได้เลย
รายการนี้นะครับเราจะบอกเปอร์เซ็นต์วิธีซื้อ
ค่ะ
นะว่าแต่ละลัคนามีกี่เปอร์เซ็นต์มีโอกาสถูกกี่เปอร์เซ็นต์รวมไปถึงตัวเลขนำทางด้วย
ค่ะ
อย่างรอบที่แล้วเนี่ยโอ้โหเลขนำทางนี่คน happy มากเลยนะ
ครับ
มี 7 มี 1มี
องศาดวงดาว
7 มี 1 เต็มไปหมด
องศาดวงดาวก็สำคัญมากนะคะอืม
สำคัญมากสำคัญมากนะ
อืม
ทำได้ทุกคนเลยนะใครที่ดูมาครบทุกรายการรับรองมีโชคแน่มีรายการอะไรบ้างครับแบงค์
ค่ะ
รายการแรกนะครับ รายการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับ
อืม
เป็นรายการที่อาจารย์นะครับ จะนำตัวเลขจากดวงดาวมาวิเคราะห์นะครับ มีเปอร์เซ็นต์แต่ละลัคนาแล้วก็เลขนำทาง guideline ครับ รายการที่2นะครับ รายการวงล้อเสี่ยงทายครับ เป็นรายการที่เราจะนำตัวเลขจากวิเคราะห์ดวงดาวครับ มาหมุนสุ่มวงล้อกันนี่เอง แล้วก็พร้อมวิธีซื้อครับ
ค่ะ
รายการนี้นี่ก็เข้าทุก
แต่ละลัคนา
อืม
งวดนะ
ครับ
อืม
รายการที่3นะครับ โชคใหญ่เงินทับตัว อันนี้เป็นรายการที่ทำให้เรารู้ว่าจัดเต็มได้ไหม
ถ้า
อืม
ครับผม
ท่านมีลัคนาอยู่ในรายการนี้ก็จัดเต็มนะ
ครับรายการสุดท้ายครับ
ค่ะ
เปิดเลขฝันให้โชคครับ เป็นรายการเกี่ยวกับความฝันเนาะ ใครมีความฝันนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้
อันนี้เขาเรียกว่ารายการตอกย้ำไหม โชค ว่าโอเคงั้นเราจัดเลยแหละ
โชคไง ต้องวิเคราะห์กันดีๆ
ฉันฝันแบบนี้
อ่า อืม
คราวนี้มาดูในวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับตรงกับวันพฤหัส
ค่ะ
นะ
วันดีนะอาจารย์
วันดีวันครูด้วยนะวันพฤหัสกำลังวันคือ19 นะ19นะแล้ว
วันครู ค่ะ
ในวันนั้นเนี่ยโปรไฟล์ของดวงดาวแล้วกันนะก็เรียกว่าโปรไฟล์ของดวงดาวนะคุณภาพดวงดาวเป็นยังไงมีตนุลักษณ์นะครับก็คือตัวตนตนุเศษเป็นจิตวิญญาณก็เป็นพระศุกร์
อืม
และพระศุกร์ยังอยู่ในตำแหน่งราชาโชคด้วย
อืม
นะแล้วก็มีพระอาทิตย์
ค่ะ
อยู่ในตำแหน่งราชาโชคอีก
ราชาโชคนะคะก็คือโชคแบบพระราชาค่ะ
อ๋อ
โชคพระราชา
อย่างนี้มีพระราชาสองอันแล้วหรือเปล่าครับอาจารย์
อืม
ใช่แล้วก็
อืม
มีพระราชินีด้วย พระจันทร์อยู่ในตำแหน่งเทวีโชคนี่
โอ้โห
อืม
นี่ก็เรียกว่าน้องๆพระราชาเลยเป็นโชคแบบพระราชินี
งั้นแสดงว่า มาดูว่าลัคนาไหนบ้างที่จะดวงดีมากๆเลยเนาะ
นี่ แล้วก็จะมี
กี่เปอร์เซ็นต์
ดาวพระเสาร์ก็เป็นเกษตราธิบดีแต่ว่าพักองศาอยู่นะครับมีดาวพระพฤหัสก็พักองศาอยู่นะมีดาวพระอังคารแล้วก็พระราหูเป็นนิดนะครับนิดก็หมายถึงลดน้อยถอยลง
อืม ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นภาพรวมคุณภาพของดวงดาว
ครับ
คราวนี้องศาดวงดาวเป็นยังไงบ้าง
ค่ะองศานะคะดาวพระอาทิตย์นะคะองศาอยู่ที่ 15.23 ค่ะ อยู่ตรง
อยู่เขาเรียกว่ากลางเลย
กลางๆแล้วนะค่ะแล้วก็ดาวพระจันทร์นะคะอยู่ที่ 9.40ค่ะ
อืม
อันนี้ก็เพิ่งเข้านะอาจารย์ค่ะ
เนี่ ยเป็นเทวีโชค
เทวีโชคนะคะ เลขสวยเหมือนกันนะเนี่ยบางท่านนะคะไม่ได้ดูวงล้ออย่างอื่นเลยหรือว่าไม่ได้ดูตัวเลขที่เราเลือกให้ก็สามารถมาเลือกที่องศาก็ได
เลขสวย ดูองศาก็ได้ เอาตามสะดวกเพราะว่ารายการเสี่ยงโชคนี่ก็พูดอยู่แล้วไงเสี่ยงโชค
้ ตามสะดวก ค่ะ
อืม
อะไรพูดเป็นตัวเลขใช้หมด
นะคะ ค่ะจดตามได้เลยนะคะแล้วก็ดาวพระอังคารนะคะคือตัวแทนคือเลข3นะคะ
อะไรอย่างนี้ไง
18.10 องศาค่ะดาวพระพุธนะคะหรือว่าดาวพุธนะคะตัวแทนคือเลข4ค่ะ 28.25 ค่ะอันนี้ก็จะออกแล้วใช่ไหมอาจารย์
ครับ ใกล้ออก
ใกล้ออกแล้วนะคะ
อะไรออกครับพี่หน่อย
ก็คือจะออกจาก
ออกจากราศี
ราศีนะคะอัน
อ๋อ
ตอนนี้ดาวพระพุธก็อยู่ราศีพฤษภนะครับเดี๋ยวจะออกถ้าออกแล้วก็ไปเป็นเกษตราธิบดีนี่
นี้ก็ ซึ่งนั่นคือดีใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะ
ดี
ดาวพฤหัสนะคะก็คือตัวแทนเลข5ค่ะอยู่ที่ 10.4 องศาค่ะดาวพระศุกร์ค่ะก็คือเลข6นะคะอยู่ที่ราชาโชคใช่ไหมอาจารย์ตอนนี้นะคะองศาอยู่ที่
10.4
8.12 นะคะ
อืม
ดาวพระเสาร์ค่ะเลขตัวแทนก็คือเลข7นะคะอยู่ที่ 13.40 องศาค่ะ ดาวพระราหูนะคะ คือเลข8นะคะอยู่ที่ 14.23 องศาค่ะแล้วก็ดาวพระเกตนะคะตัวแทนคือเลข9นะคะอยู่ที่ 3.57 องศาเพิ่งเข้า
แม่อันนี้เขากำลังจะออกเพราะดาวพระเกตเขาเดินสวนเขาเดินไม่เหมือนดาวอื่น
นะคะ เหรอคะ ไหนก็นุ่งทำไมตัวเลข
พอเห็นเลข3นี่แปลว่าเขากำลังจะออกจากราศีแล้ว
ออกจากราศีนะคะ
เพราะเขาเดินสวนไงนะครับดาวพระเกตเดินสวน
ค่ะ สุดท้ายนะคะดาวมฤตยูนะคะคือตัวแทนเลข0นะคะอยู่ที่
นะ
25.33 องศาค่ะ
ครบถ้วนอ้าวต่อไปนะครับ ทุกปัญหามีทางออกรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับใครที่มีปัญหาทุกข์ใจเดือดร้อนใจไม่สบายใจไปหลายที่แล้วยังแก้ไม่ได้มาดูดวงส่วนตัวกับผมนะครับติดต่อได้ที่ 0863366390 หรือ LINE @opendao ก็มาถึงจุดสำคัญแล้ว
อืม
เปอร์เซ็นต์แต่ละลัคนา
ค่ะ
อ่า
อ้าว
อันนี้
ลัคนาแรกเลยครับลัคนาสถิตเมษครับ
ค่ะ
85% ฮะ
โอ้โห
เม็ดก็เยอะนะ
85 นะ
อ่า
อืม
ธรรมดานี่ต้อง90ขึ้นนะ
แน่นอน
แต่รอบนี้ 85 ตัวเลข
ครับผม
85 ก็สูงแล้วนะคะ
นำทาง
เลขนำทางนะคะ 63571
โอ้โหจริงๆ
อ่า
ต้องช้าๆก่อน
85% ถือว่าเยอะนะ
ครับ
ธรรมดาเขา90อัพ
อืม
แต่80นี่เขาเรียกว่า80ก็เอเหมือนกันไง
เมื่อไหร่อาจารย์จะให้ 100%
โอ้โหเอางั้นเลยเหรอถ้าร้อย
รางวัลที่ 1
ร้อยเกิดไม่ถูกขึ้นมา
นะคะ
ซื้ออะไรถูกหมดนะฮะ
นะ
ครับต่อมา
หลับตาซื้อก็ยังถูกอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับต่อมาฮะพฤษภครับผม 85% ด้วยกัน
ค่ะเลขนำทางนะคะ 36549ค่ะ
ครับเมถุนครับ 90% ฮะ
เมถุนนะคะ เลขนำทางค่ะ 53617ค่ะ
กรกฎครับ 70ครับทำไมน้อยจังอาจารย์
กรกฎเออ นั่นน่ะสิ
น้อยที่ไหนตั้ง70
โอ้
อันเนี้ยถ้าจะเล่นเนี่ย 500 500 ไม่ได้แล้วนะ
รอบนี้มันเกาะกลุ่มนะเนี่ยรู้ไหมเนี่ยเห็นไหมมันไม่โดดมันไม่แบบ90
อ๋อ
40หรือ90 20แต่รอบนี้มันเห็นไหม80 70 80 70อย่างเงี้ย
ใกล้ๆกัน
มันเกาะกลุ่ม
ค่ะ
รวยทุกคนไง
เนี่ยพยายาม
ฟ้าเปิดครึ่งปีหลัง
ตอนนี้พยายามสังเกตอยู่นะคะ เพราะถึงกรกฎแล้วเนาะ
เลขนำทาง
70% เลขนำทางค่ะ 63957 ค่ะ
ครับและตอนนี้นะครับเรามีกิจกรรมหนึ่งนั่นก็คืองานหล่อเทียนพรรษา
ค่ะ
เรียกว่าเป็นมหาบุญนะมหาบุญส่องนำทางชีวิต
ค่ะ อืม
ครับ
เพราะเราจะเข้าพรรษากันอยู่แล้วนะก็เป็นประเพณีนะครับของไทยเราเลยนะในการหล่อเทียนพรรษาใครที่อยากจะร่วมบุญนะใครอยากมีโชคเนี่ยเราพูดกันอยู่แล้วว่าต้องมันทำบุญแบบฉับพลันทันใด
ค่ะ อืม ค่ะ
ผมบอกบุญปุ๊บท่านร่วมหล่อเทียนพรรษานะติดต่อกันเข้ามาได้ที่
อืม
LINE @opendao เพราะว่าผมจะหล่อเทียนแล้วก็ไปแจกทั่วประเทศเลย
ค่ะ บางท่านจะกังวลนะคะว่า
นะ
เอ๊ะ เทียนพรรษาเนี่ยตกที่เท่าไหร่นะคะ อันนี้เราตามกำลังศรัทธานะคะ
10 บาท 20 บาทได้หมด
มาได้นะคะที่สถาบันเดี๋ยวอาจารย์จะจัดให้ที่หล่อเทียน
ถ้าจะเป็นเจ้าภาพหนึ่งแท่งเลยก็คือ15
อืม ค่ะ
เซน
อืม
ยาว110 เซนนะนี่แท่งใหญ่เลยนะแท่งใหญ่1 เมตรเลยนะ
สูงนะอาจารย์ ใช้ได้เป็นปีนะบางคนจุด
เจ้าภาพก็ 1,000 บาท
ค่ะ
1 แท่งนะ
นะคะหรือว่าท่านใดมีตามกำลังศรัทธาก็ตามนั้น
ถ้าไปซื้อข้างนอกก็ 2-3 พันนะ
อืม
ค่ะ
อย่างเงี้ยแต่อันนี้เราหล่อกันเอง
ครับผมแล้วครับผมสิงห์นะฮะ 70%ด้วยกัน
ค่ะ เลขนำทางนะคะ 57149 ค่ะ
อ่ากันนะครับ 90%
เลขนำ
90% เลยนะของอาจารย์เนี่ยโอ
โอ้โหเยอะนะฮะ
แหม ตรงนี้ต้องย้ำเนี่ย
้ยต้อง
เขียน
90
ย้ำต้องย้ำ
อาจารย์เขียนให้ตัวเองหรือเปล่าครับเนี่ย
อันนี้เขียนอวยตัวเอง
ติ๊กไว้ก่อน
อ๋อ
เราจะถูกแบบรอบที่แล้วไงใครที่ได้ดูดวงประจำสัปดาห์บ้าง
ค่ะ
นะดวงประจำสัปดาห์บอกว่า จะต้องซื้อชุด5ใบ10ใบ30ใบเลย
รอบนี้ไม่หยิบใบ2ใบนะคะเราไม่หยิบนะคะ
กันนะกันนี่จัดเต็มเลยนะกันนะ
ค่ะ เลขนำทางนะคะ36758ค่ะ
ครับตุลครับผม60%ด้วยกัน
ค่ะเลขนำทางนะคะ67853 ค่ะ
เห็นเลขสวยเนี่ย 678
อ่า
เลี่ยงเลยเหรออาจารย์
678
678นี่เคยฟังไหมคุณไหม
876
เวลาไปทัวร์อะไรเงี้ยนะ
อ๋อ
678
678ก็แบบว่าตื่น 6 โมง
ตื่น 6 โมง
กินข้าว7โมง8โมงเดินทาง
อืม
678
678
ค่ะให้จำเอาเนาะ
แต่จริงๆเลขก็สวยนะครับเรียงกันเลยเนาะ
นะ อ้าวต่อไป
ครับพิจิกครับผม98%นะฮะ
โอ้โหแบงค์นี่เยอะที่สุด
98
อ่า
สูงที่สุดเลยนะเนี่ย
อย่างนั้นเลย
เลขนำทางก่อน5 6 7 3
3
นี่ 5
1
1
6 7อีกแล้ว
5 6 7อีกแล้ว
ตื่นตี 5กินข้าว6โมงเดินทางล้อหมุน7โมง
อ๋อ7 โมงไม่กลับเนาะ
แล้วพี่ว่านะ
5 6 7
พี่จิกนะอยากจะให้ดวงดีกว่านี้นะเพราะว่าเรามีช่วง ประมาณกรกฎาคมวันที่18มีงานบวชพระอยู่ที่ถ้ำบัวแดงนะคะบวช1พรรษาแบงค์ต้องไปบวชไหมอาจารย์
อืม งานมหาบุญ
จัดเลยแบงค์
ใช่ เสริมดวงของพี่จิกด้วยนะอาจารย์
หนึ่งพรรษาเลยนะครับ
เรา
1 พรรษ
อาจารย์
มีจัดบวชนะครับ1
า
ครับ
พรรษาใครที่อยากบวชที่ถ้ำบัวแดงบวชฟรี
ค่ะ บวชฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
ครั้งที่แล้วเราจัดบวชภาคฤดูร้อน
ค่ะ
นะบางคนก็บวชหลายเดือนบางคนบวช6เดือนยังไม่สึก
บางท่านยังไม่สึกเลยนะ
ยังไม่สึกเลย3เดือนแล้ว
ต่อไปได้อีก
คือ ตอนนี้ก็จะเข้าพรรษาแล้วนะครับใครที่อยากจะทำบุญให้ตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
บวชเป็นพระในพระพุทธศาสนาติดต่อเข้ามาได้ Line @opendao ฟรีทุกรายการนะครับ
ค่ะ
ครับธนูครับผม80%ด้วยกัน
ค่ะเลขนำทางนะคะ36875
มังกรฮะ98
98%
อ่า
โอ้
นี่พี่อุ้มเดี๋ยวนี้
วิดูผิดคิดว่าอันนี้ เห็นไหม
76583
โอ้กุมครับผม 85%
ค่ะ ค่ะเลขนำทางค่ะ36514
และมีลัคนาสุดท้ายครับผม 90%
ค่ะค่ะ
โอ้โห
เลขนำทางค่ะ79365ค่ะ นะคะก็
ก็ถือว่าครบถ้วน
ค่ะ
ครับ
รายการโชคลาภสำหรับคนชอบเสี่ยงโชค
วิเคราะห์ดวงดาว
วงล้อเสี่ยงทาย
โชคใหญ่เงินทับตัว
เปิดเลขฝันให้โชค
ดูให้ครบดูให้ดี
ดู
ดู
ดูดีๆ
ดีๆแล้ว
ดีๆแล้วคุณจะมีโชค
แล้วคุณจะมีโชค
ก็มีทุกท่านนะคะที่ถามมางงกับคำว่าลัคนากับราศีแล้วเราจะดูราศีดีหรือว่าเราจะดูลัคนาดีคะอาจารย์
เอางง ต้องเน้นที่ลัคนา
ค่ะ
นะเพราะว่าราศีเนี่ยมันจะเป็นดูคร่าวๆดูแค่เดือนนะแต่ถ้าลัคนาเนี่ยเราจะใช้5อย่างเลยใช้อะไรบ้างครับแบงค์
ค่ะ
ครับจะมีวันเกิดนะครับเดือนเกิดปีพศเกิดแล้วก็เวลาเกิดครับผม
วันที่เกิด
ค่ะ
วันที่เกิดนะฮะ
ค่ะ
ใช้เป็นวันที่นะไม่เอาจันทร์อังคารพุธ
ครับ
แล้วปีเกิดนี่ไม่เอาปีนักษัตริย์นะ
อืม
ค่ะ
หมูไก่อะไรเงี้ยไม่เอา นะเอาเป็นปีตัวเลข
ครับ
เวลาเกิดก็เป๊ะๆแล้วก็สถานที่เกิด
ถ้าไม่รู้เวลาล่ะครับทำยังไงดี
อืม
ถ้าไม่รู้อันนี้ต้องดูส่วนตัวนะผมสามารถจะเช็คให้ได้ว่า
ค่ะ
ลัคนาอะไรนะครับต้องแอดไปที่ Line @opendao
ครับ
อืม
ถามลัคนาก็ฟรีนะ @opendao เนี่ยที่ขึ้นไว้ให้เนี่ยนะครับ @opendao ท่านก็ถามได้ฟรีเลย
ค่ะ
นะ เรียบร้อยกันแล้วนะครับทุกลัคนาและเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ครับ
คราวนี้เราจะตัดเลขให้
อืม เหลือ6ตัวนะคะที่ซ้ำที่เรา ดูเมื่อกี้นะจ๊ะ
ให้เหลือ 6ตัว
ค่ะ
แล้วจับกันดีๆแล้วกันเพราะว่ารายการวิเคราะห์ดวงดาวเนี่ยทำมาจะ2ปีแล้วนะ
นี่หน่อยจ้องอยู่เลยนะคะเนี่ย
เข้าทุกงวดนะ
ค่ะ
ท่านไปดูดีๆแล้วกันมันเข้าทุกงวดจริงๆผมว่ามันก็เจ๋งเหมือนกันนะเอ้าตัวเลขเอาแบบไม่เรียงใช่ไหม
ค่ะ
อืม
1 3
ค่ะ
5 6 7 8
ค่ะแล้วก็เลข 3 6ตัวนี้นะคะจะไปอยู่ในวงล้อเสียงทายของเราด้วย3ตัว
อืม อ่า
ที่ทางทีมงานเราจะเลือกมานะคะ
อยู่ที่ว่าเราจะชอบเลขไหนกัน
ใช่ ในนี้นะคะ6 3 5เอ้ย1 3 5 6 7 8เดี๋ยวอาจารย์พี่หน่อยน้องแบงค์จะเลือกมาคนละ1ตัวในรายการวงล้อเสียงไทยซึ่งจะเป็นอีกรายการ
อีกรายการหนึ่ง
ที่ท่านต้องดูให้ได้ให้ครบนะคะ
นะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคท่านต้องดูรายการให้ครบทุกรายการ
อืม อืม ค่ะ
นะแล้วเวลาที่อยากจะมีโชคนะครับต้องหนึ่งคือทำบุญแบบฉับพลันทันใด
ค่ะ
เนี่ยบุญหล่อเทียนพรรษาบุญบวชพระท่านร่วมบุญได้เลยนะหนึ่งทำบุญแบบฉับพลันทันใดสอง
ใช่ ค่ะ
ทำจิตใจให้เป็นเมตตาสามหมั่นสร้างบุญสร้างบารมีให้กับตัวเองนะครับท่านก็มีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภกับเขาได้นะใครที่เพิ่งเข้ามาชมรายการนะครับอย่าลืมกดปุ่มติดตามช่อง
ค่ะ ค่ะ
YouTube อาจารย์กฤษณะให้เปลี่ยนเป็นคำว่าติดตามแล้วและกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยเวลาผมลงคลิปใหม่ๆปุ๊บท่านจะได้ดูได้ทันทีนะครับ
ครับนอกจากนี้นะครับยังมีอีก2ช่องทางนะครับนั่นก็คือเพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมกับเพจเปิดดาวรู้ทันดวงครับอย่าลืมมากดติดตามกันด้วยครับหรือถ้าอยากรู้จักอาจารย์ให้มากขึ้นจะมี www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net นะครับภายในเว็บก็จะมีโหราศาสตร์ความรู้บทสวดแล้วก็มนต์พิธีต่างๆครับผม
ค่ะแล้วก็เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องงานบวชนะคะแล้วก็งานพิธีนะคะสามารถไปดูย้อนหลังนะคะที่เราทำไว้ปีที่แล้วนะคะหรือว่าปีต่อๆไปเยอะเลยนะคะ
เยอะเลย งานบุญต่างๆ
กิจกรรมต่างๆงาน สมาธิครูธรรมะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะอยู่ที่ช่องสถาบันพลังพุทธานุภาพนะคะเข้าไปกดได้ที่ช่อง YouTube นะคะก็จะมีคลิปมากมายเลยแล้วก็ท่านใดนะคะที่อยากจะสอบถามนะคะเรื่องงานบุญเรื่องอะไรต่างๆก็สามารถเข้าไปที่ Open Chat เดี๋ยวลิงก์นะคะอยู่ใต้คลิปนะคะทุกคลิปนะคะเข้าไปกดได้ก็คือพูดคุยกันได้ว่าตอนนี้เดือนนี้มีพิธีอะไร
จะได้เข้ามาคุยกัน
ขาดพิธีอะไรอะไรเงี้ยเราจะได้ไปรู้รายละเอียดได้ค่ะ
บทสวดมนต์สวดยังไงทำอะไรยังไงเข้ามาพูดคุยกันได้
อืม ค่ะ
คุยได้ทุกเรื่องเลยนะครับคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะยกเว้นถามดวงและยืมตังค์นะครับนี้เราจะต้องเน้นเอาไว้นะวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ อืม สวัสดีค่ะ